ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ร่วมพูดถึงวีรกรรมของทหารกล้านะคะ ซึ่งท่านผู้นั้นเนี่ยก็เป็นกองทัพอากาศนะคะ ที่ได้บินเครื่องบินนะคะ ในการต่อสู้สงคราม จนเสียสละชีวิตของท่านเองเนี่ยนะคะ ในสนามรบ และสำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงวีรกรรมทหารกล้านะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะจะพูดถึงวีรกรรมของกองทัพบกของทหารบกเนี่ยนะคะ 3 ท่านด้วยกันที่ได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญนะคะ ในกรณีพิพาทระหว่างไทย อินโดจีนฝรั่งเศสนะคะ ณ ลานพระบรมรูปทรงม้า และในวันนี้นะคะ ดิฉันอยู่ในสายกับพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กค่ะ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีคุณพิริยาสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของวีรกรรมทหารกล้านะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็มีเหล่าทหารกล้านะคะ ที่ได้เสียสละชีวิตนะคะ รวมถึงได้ทำวีรกรรมที่ดีเด่นน่ายกย่องเอาไว้ให้กับชนรุ่นหลังเนี่ยได้รับการยกย่องกันเนี่ยนะคะ วันนี้มีใครเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ขอบคุณคุณพิริยาครับรายการตอนนี้
ค่ะ
ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันเรื่องกรณีของความขัดแย้งระหว่างสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศส
ค่ะ
เรียนท่านผู้ฟังนะครับว่าคำว่าอินโดจีนฝรั่งเศสเนี่ยมันคือเวียดนามลาวแล้วก็เขมร
อืม
สามชาตินั้นน่ะซึ่งในขณะนั้นน่ะยังไม่ได้แบ่งเป็นประเทศทั้งสามประเทศ
อืม
หากแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยมายึดครองเอาไว้นั่นหมายความว่าดินแดนของทั้งสามกลุ่มประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เผชิญหน้าอยู่กับสยามก็คือประเทศไทยของเรามูลเหตุที่มีความขัดแย้งกันนะมันเกิดมาจากที่ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามในเวลานั้นต้องการที่จะปักปันหรือว่าจัดระเบียบของเส้นเขตแดนของประเทศต่างๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะสยามของเราเนี่ยกับลาวเป็นยังไงกับเขมรอยู่ตรงไหนสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ถือว่าฝรั่งเศสเนี่ยได้มายึดครองดินแดนต่างๆที่ว่านี่เอาไว้ตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่5โน่นนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนแล้วก็หลายๆเมืองหลายๆพื้นที่ฝรั่งเศสก็ยึดเอาไปในขณะที่สยามหรือไทยเราเนี่ยเคยยึดครองอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
ขอเรียนท่านผู้ฟังนะครับแล้วบอกคุณพิริยาด้วยว่าไม่ได้เอาเรื่องนี้มาฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรแต่อย่างใด
อืม ค่ะ
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันทำให้เรามองย้อนกลับไป
อืม
เมื่อ
ค่ะ
2483 ต่อเนื่องถึง 2484 เนี่ยกองทัพของสยามมีทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแล้วก็ตำรวจสนามเนี่ย
อืม
เราเคยได้ทำหน้าที่ในการที่จะรักษาพระราชอาณาเขต
ค่ะ
ของประเทศเราอย่างกล้าหาญครับตรงนี้ครับ
ค่ะ
เรื่องของความกล้าหาญเนี่ยได้เล่าไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ขอสัก4ท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้ง4ท่านเนี่ยได้ถูกบันทึกเอาไว้ในเอกสารของทางราชการแล้วก็ผมไปพบหนังสือเก่าๆเล่มนี้อยู่ในกองหนังสือเก่า ที่ขายแบบอยู่แบกระดิน
อืม ค่ะ
ผมก็เลยไปซื้อมาในราคา20 บาทแต่เนื้อหาข้างในเนี่ยผมเห็นแล้วไม่ซื้อไม่ได้
อืมค่ะ
ครับ มีคุณค่ายิ่งนัก
อืม
เอาเป็นว่าท่านทหารบกทั้ง4ท่านเนี่ยที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยขอใช้การอ่านแล้วกันนะครับคุณธีรยาครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
เพราะว่าเป็นบันทึกของทางราชการเป็นถ้อยคำของทางราชการที่เราจะเอามาพูดเองตามใจไม่ได้นะครับ
ค่ะอืม
คนแรกเลยครับวันนั้น มีเหตุการณ์บริเวณชายแดนระหว่างไทยเอาเป็นว่าแถวแถวอรัญญประเทศเรามีกองทัพที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อเข้าทำการต่อสู้ในเรื่องของดินแดนในวันนั้นคือกองทัพบูรพา
อืม ค่ะ
หนึ่งในวีรบุรุษที่ผมขอนำมาเรียนต่อท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านชื่อนายพันตรีสุรินทร์ปั้นดีเรียนกับท่านผู้ฟังนะครับฟังอาจจะขัดหูหน่อยนายพันตรีนี่เป็นยศในสมัยก่อนนะครับมีคำว่านายอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยก็ตัดคำว่านายออกไปแล้วเหลือคำว่าพันตรีนะครับแต่ขอใช้ในภาษาดั้งเดิมตั้งแต่สมัยเกิดเหตุการณ์ตรงนั้น
อืม ค่ะ
นายพันตรีสุรินทร์ปั้นดี กองพันฐานราบที่10กองพลวัฒนากองทัพบุรพาในขณะกำลังมีการรบใหญ่ที่ปอยเปตเมื่อวันที่5มกราคม 2484 นายพันตรีสุรินทร์ปั้นดีได้รับหน้าที่เป็นผู้บังคับจุดต้านทานทำการยึดและรักษาพื้นที่เส้นเขตแดนประตูชัยตำบลคลองลึกมิให้ข้าศึกทะลุทะลวงเข้ามาถึงแนวคลองลึกหรือผ่านคลองลึกได้เป็นอันขาดซึ่งในขณะนั้นข้าศึกได้ระดมยิงมายังประตูชัยด้วยปืนใหญ่อย่างแรงกระสุนถูกเสาป้อมประตูชัยทำลายชิ้นกระสุนกระเด็นไปถูกทหารประจำอยู่บนป้อมบาดเจ็บนายพันตรีสุรินทร์ปั้นดีเห็นเหตุการณ์ก็รีบฝ่าอันตรายเข้าไปช่วยเหลือประคับประคองพลทหารผู้นั้นและทำการต่อสู้กับข้าศึกต่อไปจนตนเองถูกกระสุนปืนใหญ่ข้าศึกขาขาดทั้งสองข้าง ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงมรณกรรมในวันนั้นเองนี่คือ บันทึกของทางราชการนะครับในพิธีประดับเหรียญกล้าหาญแล้วก็ได้จารึกถึงวีรกรรมของพันตรีสุรินทร์ปั้นดีนะครับ
ค่ะ
คุณพิริยาฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับตรงนี้
อืม โอ้รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราได้ฟังแบบนี้นะคะผ่านๆไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ทหารต้องต่อสู้สู้รบในสงครามอยู่แล้วแต่ถ้ามองถึงในด้านของความกล้าหาญแล้วก็จิตใจของท่านเนี่ยท่านมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวจริงๆนะคะที่ได้มีการฝ่าอันตรายเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าชีวิตตัวเองจะเป็นยังไงแล้วทำให้ท่านเนี่ยต้องโดนกระสุนปืนใหญ่ขาขาดทั้งสองข้างเนี่ยนะก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติที่คนทั่วไปก็สามารถทำได้นะคะอาจารย์คะ
ครับ
อืม
นี่แหละครับที่คุณวิริยาได้สรุปมาหรือว่าบรรยายได้เห็นภาพในความรู้สึกเนี่ย
ค่ะ
ท่านโดนกระสุนปืนใหญ่ขาขาดสองข้างนะครับแล้วก็เสียชีวิตณ
อืม อืม
บริเวณนั้นพอดีท่านต่อไปนะครับ
ค่ะ
นายพันตรีสนิทหงประสงค์ผู้บังคับกองร้อยรถรบกองทัพบุรพากับทหารประจำรถถังแบบ76นายทหารผู้นี้เป็นผู้บังคับกองร้อยแห่งกรมรถรบ ปฏิบัติการอยู่ในกองทัพด้านบูรพาอรัญญประเทศเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2484 ได้มีการรบที่ตำบลบ้านพร้าว โดยข้าศึกได้ทำการเข้าตีทางด้านกองพลพระนครซึ่งในขณะนั้นยึดอยู่ณบริเวณบ้านพร้าวนายพันตรีสนิทหงประสงค์ได้รับหน้าที่ให้คุ้มหมวดรถรบส่วนหนึ่งอันประกอบด้วยรถถังแบบ 76 จำนวน 2 คันเคลื่อนที่ออกไปช่วยทหารราบทำการตีโต้ตอบข้างหน้าแนวกองพันทหารราบที่ 3 ซึ่งกำลังถูกข้าศึกทำการเข้าตีอย่างหนักรถถัง2คันนี้นอกจากตัวผู้บังคับกองร้อยแล้วมีทหารประจำรถคือคันหมายเลข 1116 พลทหารสมัครเนียวกุลเป็นพลขับนักเรียนนายสิบจำนงชแลมสุขเป็นพลยิงพลทหารยมสืบกุศลเป็นพลบรรจุคันหมายเลข 1118 นักเรียนนายสิบคนึงรงกระจ่างเป็นพลขับพลทหารอรุณกลิ่นบัวแก้วเป็นพลยิงพลทหารเต็กขจรเวชเป็นพลบรรจุรวมทั้งนายทหารและพลทหารที่ออกไปปฏิบัติการครั้งนี้7คนพอเคลื่อนที่พ้นแนวรอ1,300ออกไปรถทั้งสองคันนี้ก็ถูกข้าศึกระดมยิงด้วยปืนเล็กปืนกลและลูกระเบิดจากปืนเล็กอย่างหนักแต่นายพันตรีสนิทหงประสงค์จะได้หวาดหวั่นพรั่นพรึงหรือย่อท้อต่อเหตุการณ์ที่ปรากฏนั้นก็หาไม่ได้นำรถถังเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความองอาจพร้อมทั้งทำการยิงโต้ตอบด้วยปืนประจำรถข้าศึกก็ระดมยิงเข้ามาราวหาผลทั้งยังใช้ลูกระเบิดขว้างมายังรถอีกอย่างหนาแน่นนายพันตรีสนิทหงประสงค์กับรถถังที่ตามมาจึงบุกทะลวงเข้าไปกลางศึกอย่างสง่าผ่าเผย แล่นเข้าชนและทับตัวทหารข้าศึกบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมาก
อืม
เป็นเหตุให้ข้าศึกตกใจเสียขวัญเป็นอลหม่านแสดงตัวให้ทหารราบฝ่ายเราทำการยิงได้ถนัดทหารข้าศึกบางคนเห็นจวนตัวก็ได้รีบเข้ามาสวามิภักดิ์พันตรีสนิทหงส์ประสงค์กับหมู่ทหารในรถถังสองคันนี้ปฏิบัติการอยู่เป็นเวลาถึงครึ่งชั่วโมงในที่สุดข้าศึกก็แตกกระจายไปแต่พลทหารสมัครเนียวกุลต้องบาดเจ็บเพราะถูกพันท้ายปืนประจำรถกระแทกโดยแรงรถทั้งสองคัน กลับคืนเข้าสู่แนวโดยสวัสดิภาพพฤติการของ พันตรีสนิทหงส์ประสงค์กับหมู่ทหารที่ปฏิบัติไปนี้ต้องนับเป็นการกระทำที่กอบด้วยความอาถรรพ์และกล้าหาญอย่างเด็ดเดี่ยวมีขวัญดีใจคอหนักแน่นมั่นคงได้ดีสมประสงค์ของทางราชการโดยแท้จริงทำให้ข้าศึกต้องแตกพ่ายทั้งช่วยเหลือเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมทำให้ฝ่ายเราจับเฉลยศึกทหารต่างด้าวไปหลายคนกับอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมากสมควรเป็นตัวอย่างแห่งความกล้าหาญนี่ก็เป็นท่านที่สองนะครับที่ผมได้อ่านมาจากในบันทึกของทางราชการครับ
อืม ค่ะ ค่ะก็เป็นการกระทำที่กล้าหาญไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ
ก็นึกภาพนะครับว่าสิ่งที่ได้บันทึกมันเนี่ยถ้าเราเป็นทหารเราก็นึกภาพออกนะครับว่าไอ้รถถัง
ค่ะ ค่ะ
76ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคันไม่ใหญ่มากนักหรอกครับแต่ผู้ขับแล้วก็ผู้บังคับรถถังเนี่ยที่ออกไปทั้งหมดเนี่ยจิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญคือวิ่งฝ่าเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะอืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ฝ่ายข้าศึกตกใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีก็นึกไม่ถึงว่าจะมีทหารที่กล้าแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นำรถบุกเข้ามา นี่ก็เป็นสิ่งที่
อืม
เกิดขึ้นในเสี้ยววินาที
ค่ะ
ในนาทีนั้นๆนะครับซึ่งถือว่า จิตใจ
อืม
ต้องไม่ธรรมดา
ค่ะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็ทำให้ฝ่ายข้าศึกเนี่ยก็แตกพ่ายกระเจิงกันไปเลยนะคะ
นะครับ ครับทีนี้มาถึงท่านที่3ครับ
ค่ะ
ก็คงอยู่ในพื้นที่แถวอรัญญประเทศเช่นเดียวกันนะครับชื่อนายร้อยโทชัยโยกระสินผู้บังคับหมวดกองร้อยที่2กองพันทหารราบที่6กองพลรบบุรีกองทัพบุรพานายทหารผู้นี้เป็นผู้บังคับหมวดของกองร้อยที่2แห่งกองพันทหารราบที่6 ซึ่งนายพันตรีสนิทชาตสิงห์เป็นผู้บังคับกองร้อยในวันรบใหญ่เมื่อวันที่5มกราคม2484ขณะเมื่อกองทัพไทยยกเข้าตีด่านปอยเป็ดอรัญญประเทศเพื่อทำลายที่มั่นของข้าศึกซึ่งทำการรุกรานฝ่ายเรามาตลอดนั้นกองร้อยนี้ได้รับคำสั่งให้เป็นกองรบเคลื่อนที่จากแนวประตูชัยนายร้อยโทชัยโยกสินเป็นผู้บังคับหมวดในกองรบด้านซ้าย
อืม
เข้าตีตรงด่านปอยเป็ดนายร้อยโทชัยโยได้นำทหารอย่างองอาจเคลื่อนที่ฝ่ากระสุนปืนข้าศึกซึ่งยิงมาอย่างรุนแรงจนเข้าประชิดที่มั่นข้าศึกได้ในระยะไม่เกิน100เมตรได้ทำการยิงต่อสู้กับข้าศึกอยู่1ชั่วโมงเต็มข้าศึกได้ใช้กลยุทธ์เผาป่าหญ้าแห้งทางต้นลมให้ไฟลุกลามมาทางฝ่ายเราตรงที่มั่นที่ร้อยโทชัยโยนำทหารหมอบทำการต่อสู้อยู่เพื่อบังคับให้ทหารต้องลุกหนีไฟแล้วทำลายเสียแต่นายร้อยโทชัยโยมิได้ย่อท้อไหวทันกลศึกของฝ่ายศัตรูได้รีบนำทหารโผเข้าสู่วงเวียนด่านปอยเป็ดซึ่งมีรั้วต้นมะขามเทศเข้าอาศัยซากของตึกเรือนโรงที่ถูกฝ่ายเราทำลายแล้วด้วยปืนใหญ่เป็นเครื่องกำบังทำการยิงต่อสู้และเคลื่อนที่เข้าหาข้าศึกต่อไป
อืม
จนแย่งที่มั่นส่วนหน้าข้าศึกได้ข้าศึกต้องแตกถอยร่นทิ้งที่มั่นสำคัญไปข้างหลังยิ่งกว่านั้นในระหว่างการยิงกันอย่างหนักและฉกาจฉกรรจ์นั้นนายพันตรีสนิทชาตสิงห์ผู้บังคับกองร้อยที่1ถูกกระสุนปืนบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถทำการรบต่อไปได้
อืม
นายร้อยโทชัยโยก็อำนวยการให้ทหารพาผู้บังคับบัญชาของตนมาส่งที่ประตูชัยแล้วตนเองก็เข้าอำนวยการรบในหน้าที่ผู้บังคับกองร้อยแทนทันทีพยายามเคลื่อนที่รุกเข้าหาข้าศึกต่อไปอีกส่วนนายพันตรีสนิทชาตสิงห์ได้ถึงแก่กรรมในวันเดียวกันนั่นเอง
อืม
นอกจากนี้นายทหารผู้นี้ยังได้ทำการรบในวันต่อมาอย่างเข้มแข็งและฝ่าอันตรายเกือบทุกคราวอาทิเช่นนำทหารไปสมทบกับร.1,800ซึ่งกำลังทำการรบอยู่ในฐานะที่อาจเสียเปรียบข้าศึกบริเวณทิศเหนือถนนศรีโสพลทั้งได้ทำหน้าที่ลาดตระเวนไปตรวจข้าศึกทุกๆครั้งปรากฏว่านายทหารผู้นี้ได้แสดงไหวพริบปฏิภาณและท่วงทีอันองอาจกล้าหาญไม่กลัวอันตรายและได้ผลสมความมุ่งหมายของทางราชการตลอดมาไม่ใช่เท่านั้นบางครั้งผู้บังคับบัญชามอบงานให้ผู้อื่นไปทำแต่เมื่อปรากฏว่างานนั้นจะต้องฝ่าอันตรายอย่างมากนายทหารผู้นี้ก็อาสาเข้ากระทำหน้าที่เองเมื่อคำนึงถึงว่านายร้อยโทชัยโยกสินเป็นนายทหารที่เพิ่งออกรับราชการใหม่ทั้งอยู่ในวัยเยาว์กว่าผู้อื่นแต่หาญปฏิบัติหน้าที่อย่างองอาจไม่กลัวอันตรายเข้าเผชิญกับข้าศึกอย่างล่อแหลมพร้อมไปด้วยวินัยดีเยี่ยมจนได้ผลดีถึงเพียงนี้ ก็สมควรยกย่องและนับว่านายร้อยโทชัยโยกสินเป็นผู้กล้าหาญมีจิตใจเด็ดเดี่ยวอย่างแท้จริง
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ชัดเจนมีคำพรรณนาวีรกรรมถึงความกล้าหาญของท่าน
อืม อืม
ซึ่งผมเองรับราชการมาจนเกษียณอายุราชการผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อของท่านผู้นี้นะครับ
อืม
เพียงแต่ไปเจอในหนังสือที่วางขายตรงนี้ก็เลยหยิบออกมาแล้วก็มีความศรัทธาก็เลยนำมา บอกเล่าในรายการตรงนี้ครับพิริยาครับ
อืมค่ะแต่จริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์ได้เรียนไปอะนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้นำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยออกมาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะก็จะมีน้อยคนนักนะคะที่จะทราบถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของท่านเหล่านี้โดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้นายร้อยโทชโยกสินนะคะที่ท่านเนี่ยนอกจากจะมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในจิตใจแล้วเนี่ยทางด้านปฏิภาณไหวพริบต่างๆเนี่ยท่านก็มีเต็มเปี่ยมเลยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์คะ
ครับก็3ท่านหลักๆนะครับที่เป็นนายทหาร
ค่ะ
ละครับยังอยู่ในการสู้รบนะครับของระหว่างสยามก็คือกองทัพไทยทั้ง3เหล่าทัพบกเรืออากาศ
ค่ะ ค่ะ
กับกองทัพของอินโดจีนฝรั่งเศสที่บริเวณอรัญญประเทศนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจแถมอีกท่านครับ
ค่ะ
ที่เป็นนายทหารชั้นประทวนจ่าในสิบเอกกิมไลแซ่เตียว
อืม
กองพันฐานราบที่1กองพลพระนครกองทัพบุรพาทำหน้าที่พลขว้างลูกระเบิดในขณะที่มีการรบอย่างรุนแรงที่บ้านยางหมวดของจ่าในสิบกิมไลแซ่เตียวประจำอยู่ได้ทำการโอบปีข้าศึกแต่ในแนวที่กำลังขึ้นโอบนั้นมีธงของข้าศึกแขวนอยู่กับต้นไม้หนึ่งธง
อืม
ซึ่งเข้าใจว่าเป็นเครื่องหมายในการยิงซึ่งขณะนั้นข้าศึกระดมยิงมาตรงแนวนั้นอย่างหนาแน่นเป็นเหตุให้การเคลื่อนที่ของทหารหมวดนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่งจ่าในสิบเอกกิมไลแซ่เตียวได้ใช้ความองอาจกล้าหาญอย่างทรหดฝ่าอันตรายเข้าทำลายธงเครื่องหมายของข้าศึกนั้นเป็นผลสำเร็จโดยไม่ย่อท้อต่อความตายในที่สุดต้องเสียชีวิตเพราะการกระทำอันนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งถือว่าเป็นวีรบุรุษในสนามรบนะครับบางครั้งใครบางคนคนเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะทำให้ ทหารที่เหลือที่เนี่ยในหน่วยรอดหรือบางครั้งเนี่ยก็ทำให้การปฏิบัติภารกิจประสบผลสำเร็จทั้งหน่วยเพราะใครบางคนคนเดียว
ค่ะ
ต้องอาศัยความกล้าหาญครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จ่าสิบเอกกิมไลแซ่เตียวทำเนี่ยก็คือการที่เข้าไปจัดการกับไอ้ธงของข้าศึกที่ว่านั้นก็เลยทำให้เรียกว่าข้าศึกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ธงนั้นในการส่งสัญญาณหรือว่าเป็นการบอกในเรื่องของทิศทางการยิงอะไรต่างๆเหล่านี้จนกระทั่งตนเองเสียชีวิตครับวิริยาครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะจากที่เห็นมาทั้ง4ท่านเนี่ยนะคะอาจารย์คะทั้ง4ท่านเนี่ย ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตของตนเองเลยนึกถึงแต่ว่าคนรอบข้างรวมไปถึงจุดประสงค์นะคะจุดมุ่งหมายของการออกสนามรบในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง พยายามที่จะทำให้ตามบรรลุเป้าหมายโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของตัวเองเลยเนี่ยนะคะถือเป็นวีรกรรมที่น่ายกย่องมากเลยนะคะอาจารย์คะ
ครับที่เอ่ยมาทั้ง4ท่านนะครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าจะรุนร้อยโทชัยโยประสินคนเดียวมั้งครับที่รอดชีวิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลืออีก3ท่านเนี่ยก็เสียชีวิตทั้งหมดที่ได้เล่ามาที่ได้อ่านมาจากบันทึกวีรกรรมตรงนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันคือมกราคม 2484 ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
รบกันที่อรัญญประเทศ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คงมีการรวบรวมหลักฐานนะครับตรวจสอบอะไรกันสงครามก็ยังไม่ได้จบเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อสงครามยุติลงแล้วเนี่ย
อืม
ก็มีพิธีประดับเหรียญกล้าหาญให้ที่ณลานพระบรมรูปทรงม้าในสมัยนั้นเมื่อวันที่
อืม ค่ะ
7 กันยายน 2484 โดยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นประธานในพิธีครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านที่เสียชีวิตไปที่เล่าให้ฟังมาเนี่ยก็ให้ทายาทมาเป็นผู้รับแทนนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านที่ไม่เสียชีวิตก็เข้ามากระทำพิธีรับเหรียญกล้าหาญทั้งบกเรืออากาศแล้วก็ตำรวจครับ
ค่ะก็ต้องเรียกว่าในหนึ่งสมรภูมินะคะก็มักจะมีดาวเด่นนะคะที่มีความกล้าหาญแบบนี้แล้วก็ได้บันทึกเป็นเกียรติประวัติของครอบครัวนะคะรวมไปถึงครอบครัวเนี่ยก็จะได้รับการยกย่องด้วยนะคะอาจารย์คะ
ครับผมก็ดีใจนะครับที่รายการวิทยุตรงเนี้ยทำให้ได้มีโอกาสนำเรื่องเหล่านี้มาเผยแพร่นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งท่านผู้ฟังอยู่ด้วยที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับนี่เป็นเรื่องที่ไปค้นหามาไปพบโดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม ค่ะ
เพราะว่าบางทีนึกไม่ถึงครับนอกจากไปเจอโดยบังเอิญก็เลยนำมาถ่ายทอดตรงนี้ด้วยความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ยังขอยกย่องบรรพบุรุษของเราอยู่ครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องเล่านะคะที่เป็นตำนานที่น่ายกย่องถ้าอาจารย์ไม่ได้กรุณานำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันนะคะนายทหารทั้ง4ท่านนี้ก็จะไม่มีใครได้ยินชื่อหรือว่ารู้จักชื่อของเขานะคะถึงแม้ว่าวีรกรรมของเขาเนี่ยจะยังคงจารึกอยู่ในหน้าของประวัติศาสตร์ก็ตามนะคะ
คุณพิริยาได้แถมนิดนะครับก่อนจบรายการเอาเป็นว่าบทที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับผมก็เคยเขียนลงในหนังสือพิมพ์มติชนนะครับก็เผื่อท่านผู้ฟังถ้าสนใจก็ติดตามหาอ่านได้นะครับในหนังสือพิมพ์มติชนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตอนหน้าผมจะขอเอาวีรกรรมของทหารเรือมาเล่ามั่งได้ไหมครับ
ค่ะเชิญ อ่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ดีเลยค่ะจะได้ครบทุกเหล่าทัพเลยนะคะอาจารย์คะ
ครับด้วยความยินดีครับแล้วตอนหน้าค่อยคุยกันอีกครั้งนะครับ
อืม ได้เลยค่ะก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้นะคะได้ทางมติชนออนไลน์ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับมติชนออนไลน์นะครับพิมพ์ชื่อผมนิพัฒน์ทองเล็กเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีบทความเหล่านี้ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ
อืมค่ะและอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel นะคะภาพเก่าเล่าตำนานนะคะโดยปู่แป๊ะอันนี้ก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายให้กับคุณผู้ฟังที่สนใจเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะได้ค้นหาเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้กันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กค่ะอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ได้กรุณานำเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้มาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณคุณปริยาครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย